และถ่ายรูปกับ
ก็บอกแล้วว่าอ้วกไม่นับหลับเป็นแพ้
อะไรนะเต่าขออีกที
อ้วกไม่นับหลับเป็นแพ้
เย้
อ้วกอ้วกไม่เซ็ต
เฮ้ย วี ไอ พี อยู่ไหนวะ
ฮะ
วี ไอ พี
ไม่รู้รู้จักแต่วิปตรงนั้นน่ะ
อ่าที่ที่เดียวกันนี่
เดี๋ยววิก
เต่าไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ดับเบิลยู ไอ พี หรือหรือ วี ไอ พี
ไม่รู้ ไปแล้วเขาไปแล้วช่างแม่ง ไปแล้ว
ดับเบิลยู ไอ พี หรือ วี ไอ พี
กูไม่รู้ไอ้สัตว์มันถาม
มึงก็ถ่ายคลิปเพี้ยอะไรกูนักหนาไอ้สัสเขาไปแล้ว
กูไม่รู้ไอ้มึงช้าเองอ่ะมึงช้าเมื่อกี้มึงช้า
มาอยู่ทองหล่อทองหล่อ โว้ย
เฮ้ยนี่ก็เร็ว
เต่าเต่าใจเย็นเต่าชนป้ายชนป้าย
เดี๋ยวแม่กู carry นะไอ้สัตว์
แคลรี่บอยล็อกสองชั้นมั่นใจกว่า
คนอื่นอย่า carry นะขอร้องจริง ที่แม่ carry เนี่ยไม่ได้ดั่งใจกูจริงๆ
เจ๊เจ๊
ฟาร์มก็ช้าสามสิบนาทีมี Black King Bar แต่ไม่มีรองเท้า
กูไปแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
กูไปแล้ว
คุณเล่นยังไงคุณไม่มีรองเท้าคุณเศรษฐีตีนเปล่า
มึงถามเนี่ยมีรองเท้าแดงแต่ไม่มี Black King Bar สามสิบสองนาที
เศรษฐีเศรษฐีตีนเปล่าเจ้า
เออ
เฮ้ยเจ๊
เก็บตังค์ไว้
แม่กูเล่น Forsaken Archer กูมีทั้งจอก่อนเลเวลสามทั้งแยกล่างสามสิบสองนาที
เออ กูเอง กูเอง
ไอ้เหี้ย พอแล้ว นี่มัน เรียก